สวยมากเลยอ่ะฝั่งเนี้ย
โอ
ยัง้ไม่กินข้าวนะไปไหนอ่ะเองไปตั้งแต่เช้าไม่กลับมาตอนเที่ยงตอนอะไรอะ
ส้มตำยั่วๆจ้า
อาทิตย์นี้ ตีรถ
สวัสดีค่ะสาวเอส คนศรีสะเกษจ้า คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมามุงหลังคา ต่อจากคลิปที่แล้วเด้อจ้า มื่อนี้ก็ญาติพี่น้องมาหลายจ้า อันนี้ก็น่าจันจ้ากำลังย่าง
ปูเรือ
อะไรนะ
แมงดาค่ะ
แมงดา
แมงดาค่ะลูกสาวส่งมาให้จ้า
แมงดาจากหลานสาวส่งมาให้
บอกว่าปูเรือ
นี่ก็พ่อน้องบิ๊กจ้ะ
ซาซี
อันนี้น้องอูกหลานไส้
ซาซีมิกลมหรือแบน
สวัสดีค่ะ
ซาซีมิกลม
อันนี้หลานตีจ้ะ
ร้านตี
ตีส่วนพุ่นน้องแพรวคนสวย
ในหัวในหัว
<laughs>
ใจร้านก็มารับตุกแล้ว
คลิปนี้ก็
จันทร์เที่ยว
แนะนำตัวเองหน่อยสิเป็นใคร
ผมยังไม่รู้จักชื่อตัวเอง
บอก บานบานสี่สิบก็โอเคนะ
คุณกับน้องโก้จ้ะ
ซาซีแบบ
เออน่ะ
นั่นแหละ ศาสนามาเตาฟัง
น้อง
นี่ก็
น้องไอ้ร้านโก้
ร้านโก้
ร้านโก้ลงกรุง
งานมีกลม
ลงกรุง
วันสิ
บาทอะไร
ซาซอมือครัว
มีปลานิลจะมี
ขนม
ติก็หน่อยนะโซดา
ปลาหมึก
หนู
ล้างมีดให้
น้ำแข็ง
หนูหนูหนูมา
หน่อยจะสับ
ไว้ก่อน
จากร้อยเอ็ด
มะละกอ
หนูกับแมงดามาจากร้อยเอ็ดของฝาก
เออ
สู้เอามาเช็ดให้ถังน้ำ
ของฝากจากร้อยเอ็ดค่ะ
ของฝากจากร้อยเอ็ดค่ะ นี่หนู
หนูกับแมงดา
อันนี้น้องแพรวก็กำลังจะสับมะละกอกินตำหมกฮวงเทียงนี่จ้ะ
ฉันบอกให้เธอล้างมันคาวอันนี้จะสับมะละกอ นู่น บอกให้เธอไปล้างให้หน่อย
นั่นก็
คนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ย
ฟาละมี
ถึงคนจะน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้าทีมงานเบอร์เก้าจ้า
เออ ทีมงานเบอร์เก้า
คนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างไหนอย่างแมงดา ไม่ไม่กินพวกเดียวกัน
บอกลูกบอกว่าจะจะส่งแมงดามาว่าไม่กินพวกเดียวกันค่ะ
ไม่กินพวกเดียวกัน
ทีมงานเบอร์เก้าค่ะคนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้นะคือคลิปนะ
พี่น้องมัน มาตุ่มมาโฮม ร่วมด้วยช่วยกัน
ไปหา ป้ามาเด้อสิตำเจียวป้าให้ทีเดียวเด้อพริกป่นพริกหยังมาเด้อ
สร้าง รีสอร์ทน้อยๆจ้ะ
อ๋อปลานั่น
สิเอา
ไหวพัก
ไงปลาให้ไปทำหรือยัง
ก็ตำมาใส่นั่นแหละ
ปลาแห้ง
เออ
ทอดตำ
ฝากมาให้ขนมปังด้วย
บรรยากาศอยู่สวนจ้ะพี่น้องจ้า
ห่อข้าวไปทุกวัน
อืม
ห่อข้าวไปทำงานมีน้ำพริก
ทางฝุ่นก็เป็น
นี่เอาปลานิลสัก
สวนอ้อยจ้ะแปลงอ้อย
ตัวหนึ่งก็ได้ อย่าง
มาทั้งพีก็เป็นแปลงดอกไม้จ้ะ บักเขือ โซนนี่กับบักทั่วกับทั่วผู้จ้ะ
เด้อพี่น้องมาเที่ยวสวนเด้ อ
ปลูกไว้ข้างๆรีสอร์ทมองนี้เลยจ้ะ อันนี้พ่อน้องบิ๊กจ้ะ อันนั้นร้านโก้ วันนี้มามุงหลังคา วันนี้ร้านอุก รีสอร์ทน้อยๆกลางสวน อบอุ่นและญาติพี่น้องจ้ะ มีหยังก็มาซอยเหลือกันตลอดลูกหลาน มีแต่ ลูกหลานเจ้าของมีแต่ญาติพี่น้องกันจ้ะ บรรยากาศอยู่สวนจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็กล้วยไข่จ้ะ อีกผลก็กำลังออกเครือแล้วจ้ะ ก็ทยอยมีผลผลิตออกเรื่อยๆจ้ะ เมื่อวานก็เอาไปส่ง เข้าเจ้าสั่ง กล้วยวายจ้ะ บรรยากาศอยู่สวน มวนซืนหัวแซว ญาติพี่น้องมาตุ่มมาโฮมกันจ้ะ ทั้งผลก็จะเป็นแปลงอ้อยจ้ะพี่น้องจ้า อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ อันนี้ก็จะเฮ็ดสองภาคเด้อจ้ะพี่น้อง สองสันเป็นสัน นอนกับสันนั่งเล่นจ้ะ เป็นเฮ็ดเป็นตะพักสองตะพักจ้ะ คนมุ่งกับแฟนจ้ะ ลูกสาวจะมะลิ
โอ้ย
เราจำไว้
น้องแพ้วกำลังสับบักโฮ <laughs> เดี๋ยวมองนี้ก็สิต่อมาอีกจ้ะพี่น้อง ต่อมาอีกจ้ะ
ขี้ปลา
อ้อมขี้ปลาจ้ะพี่น้อง ฝีมือโดยเชฟตี้ ผักก็อยู่สวนเฮาจ้ะ ผักอีเลิศ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติปลอดสารเคมี โอ้ยหอมให้พี่น้องอยากให้มันทะลุจออยากให้พี่น้องได้หอมน้ำกันได้จ้ะ กินหอมแห้งจ้ะ เกลือ
ดะต้องโน่นเลย
พอตำ
โอ้ยหอมแห้งจ้ะ
สดเนาะ มันเสียบ
หอมหอมหอม
เราอยากกินตะเราอยากกินตะไคร้ด้วย
ข้างหน้าก็เป็นแปลงดอกไม้ แซมมะเขือจ้ะ มะเขือต้นนั่นก็ สามหน่วยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เราสิว่าสิเก็บมา ตำป่นจ้ะ
ข้าวคั่วก็ใส่บักเขืออันนั้น
บอกว่าเราจะมาเบรก
ใส่อันบักทงบักทั่วบักที่หลอกที่ลาว
อันนี้สิอ้อมหนูจ้ะ
แรงมันตู้มาเบรกหรอก
อาหารบ้านเนาะ
หนูหลานสาวฝากส่งมาให้จ้ะ
หนูจากร้อยเอ็ดจ้าของฝากจากร้อยเอ็ด
จากร้อยเอ็ด น้องปังปอน
น้องปังปัง
โอปังปังบ่
ปังปัง
คือต้อง
อันนี้น้ำล้างโคกจ้ะพี่น้อง
คือต้อง กีตาร์
สปอนเซอร์ได้ก็สูน้ำล้างโคกไปได้เด้อพี่น้องเด้อแซ่บ
นั่นนะเข้าว่าแสบขึ้นน้ำล้างโคก
อืม
ตักที่นาบ่
ออมหนูจ้ะ
ไปเก็บผักใส่มาใส่
อันนี้ไปเก็บผักใส่จ้ะมาใส่ออมหนูจ้ะพี่น้อง ตามหาผักใส่ หรือมะระขี้นกจ้ะพี่น้องเอาไปใส่ออมหนูจ้ะ อันนี้พริกขี้นกจ้ะโอ้พริกขี้หนู โอ้ย โดกแห่งใจพี่น้อง เกิดเองนะจ๊ะนี่ นี่ไงยอดมัน นี่นี่ตรงนี้นี่ ว้าว นี่จ้ะพี่น้อง นี่อันนี้นี่ มะระขี้นกจ้ะ พออยู่บ่
แก้ว
โอ้ติดแล้ว โอเค
จำได้ตีบอลตีโคน
เวเรื่องเรื่องอะไร
ขัวหนูจ้ะพี่น้อง
ยืนท่าท่า
ด้านบนก็มุงหลังคา ข้างล่างก็ เตรียมเสบียง
พอดีไหน
ปล่อยหนูสุกก่อน
ใส่น้ำ
นางเอามาซีบ้านมาซีฟังเนี่ยเลย
แน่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 น่าน่าน่ามือนี่แน่แน่
เนอะเนอะเนอะมือมือเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ออมหนู
เออ โอ้ย
น่า
หอมแห้งจ้ะพี่น้อง
น่ามือว่ะมือว่ะ มาแน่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 
ปิ้งปลา
เออ เมาเมาไอ้ก็มันแยกเนี่ยเออ เฮ้ยไม่ต้องเฮ้ยไม่ต้องคนน่ะ
อันนี้ออม
มาเดิมพี่น้องเด้อ
ปีปลา
มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย
เนอะเนอะต้องเหรอ
อมผัก
แกง
เออก็
หนูหมดแล้วอมผัก
เออไปเจ้าก็นำวัยรุ่นไหนวัยรุ่นเซ็งทั้งโอโมฟองอาตังเออลูก
อืม อันนี้แม่ครัวประจำทีมงานเรา
ก้อยก้อยเบ อ๋อประมาทเวเนาะไปขี้อ่ะ
กำลังจะตำมะฮวงจ้ะพี่น้อง
ส้มตำซุปยั่วๆจ้า อาโกวันนี้เอามาพาเผานะ สวยมากเลยอ่ะฝั่งเนี้ย
โอ
ยัง้ไม่ได้กินข้าวนะไปไหนอ่ะเองไปตั้งแต่เช้าไม่กลับมาตอนเที่ยง
ส้มตำยั่วๆจ้า
ทีนี้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
แม่ค้าส้มตำมาเองจ้า
มาเพิ่มอีกแล้วจ้า สองคน
มีแมลงมา
อันนี้โซนผู้หญิงจ้า
ติดปั๊บติดหน้าบางโอนมาซีละติละบางโอนเกิดเฟซเอง
เออเอิญมาแต่ละมาเด้อโอนกินตำหง
มาเด้อทำโอนมาซีบอกลองเด้อ
เอาไอ้ที่ติดมาให้มา
ตำถาด มาเด้อจ้าพี่น้องมากินตำหงน้ำกันจ้า
ตำที่เลยจะใส่ถาดก็เลยเป็นตำถาด
อย่างสันเนี่ยคนเขาเหมือนกับงูเลยเงื้ออย่างเงี้ย ไม่ต้องเป็นนั่นหรอก ยิงไปก็จบแล้ว
รถแมลงก็มา มีแต่ญาติพี่น้องกันจ้ะ
นี่คนคนนี้ก็มาเรียกว่าคลั่งนะ
วิจี้วิจี้หนาคนวิ นี่
จ้าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับสาวเอ๋ คนศรีสะเกษนำให้นำเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับเด็ก